สามดาราหญิงหุ่นสุดปัง มองมุมไหนก็เป๊ะเวอร์ เริ่มต้นกันที่สาวสวยสุดแซ่บหุ่นดีมาก ไอดอลของใครหลายๆคนอย่างยิปซีที่เธอได้เผยเคล็ดลับอยู่ตลอดเวลาว่าเธอนั้นจะออกกำลังกายสัปดาห์ละ สองถึงสาม วัน ถ้าขยัน สี่ วัน และก็ปรับการกินอาหารเท่านั้นเองล่ะจ้า ต่อกันด้วยคนที่สองสำหรับอเจ้าเบลล่ารานีที่ตอนนี้กำลังฮอตอย่างหนักแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังแบ่งเวลามาออกกำลังกายอย่างเสมอ และยังชื่นชอบการออกกำลังกายทุกอย่างอีกด้วย จะเห็นได้ว่าหน้าท้องของเบลล่าเป็นลอนและสวยจากการตั้งใจฟิตอย่างดี ดูแซ่บและ strong สุดๆ ทำเอาไฟแทบลุกเลยทีเดียวล่ะค่ะ และคนที่สาม ชมพู่อารยา เป็นถึงซุปตาเบอร์ต้นๆที่งานแน่นสุดๆ และก็เป็นคุณแม่ลูกสาม แต่สาวชมก็ยังแบ่งเวลาออกกำลังกายอีกด้วยล่ะค่ะซึ่งเราคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเหล่าคนบันเทิงสาวๆนั้นจะต้องควบคุมน้ำหนักให้หุ่นดีอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้มีหุ่นดีเป๊ะปังเวลาขึ้นกล้อง แต่ว่ากว่าพวกเธอนั้นจะมีหุ่นที่ดีและเป๊ะทุกมุมมอง ก็ต้องออกกำลังกายคุมอาหาร เรียกได้ว่าต้องมีความอดทนสูงมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะทาง จาม ดอท คอม ก็จะพาไปเจาะลึกกับสาวทั้งสี่ ว่าทำยังไงถึงจะมีหุ่นที่เป๊ะเวอร์ fit and firm แบบนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปเจาะลึกพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่สาวสวยสุดแซ่บหุ่นดีมาก เรียกได้ว่าเป็นไอดอลของใครหลายๆคนเลยนะคะ อย่างสาวยิปซีที่เธอได้เผยเคล็ดลับอยู่ตลอดเวลาว่าเธอนั้นมักจะออกกำลังกายสัปดาห์ละ สองถึงสาม วัน ถ้าขยันก็ออก สี่ วันไปเลย และปรับการกินทานอาหารแบบเน้นคุณภาพและสารอาหาร ซึ่งทริคในการเลือกทานอาหารทั้งเช้าถึงเย็น เจ้าตัวนั้นจะเน้นกินแป้งในมื้อเช้าและเนื้อสัตว์ที่ไขมันไม่เยอะในมื้อบ่าย ส่วนมื้อที่จะกินได้เยอะที่สุดคือมื้อกลางวัน แต่จะควบคุมปริมาณไม่ให้เยอะเกิน ต้องบอกเลยนะคะว่าใครเห็นก็ต้องอิจฉา เพราะว่าหุ่นของเจ้าตัวนั้นแซ่บซะเหลือเกิน และนี่นะคะก็คือเคล็ดลับการมีหุ่นที่สวยเป๊ะแซ่บของสาวยิปซีนั่นเองล่ะจ้า มาต่อกันด้วยสาวเบลล่ารานีค่ะ ที่ตอนนี้กำลังฮอตอย่างหนัก แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังแบ่งเวลามาออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ และยังชอบการออกกำลังกายทุกอย่างอีกด้วยค่ะสำหรับการออกกำลังกายในแต่ละวันนั้น เบลล่าทำแต่ละอย่างสลับกันไป ทั้ง cardio ยืดเหยียดและ weight training ทำทุกๆ สี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าหน้าท้องของเบลล่านั้นเป็นลอนสวยจากการตั้งใจฟิตอย่างดี ดูแซ่บและ strong สุดๆไปเลยค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นนางเอกในจอสุดปัง แต่ว่านอกจอของเบลล่าก็เปรียบดังนางเอกในชีวิตจริง มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีวินัยทุกงานที่ทำ รวมทั้งวิธีคิดที่ดี การใช้ชีวิตในเชิงบวก และเรียบง่าย พาให้เบลล่าเติบโตในวงการบันเทิงได้อย่างมั่นคง ไต่ระดับกราฟพุ่งสูง และยืนหนึ่งในความ strong พร้อมรับกับทุกกระแสข่าวอีกด้วยล่ะค่ะ และมาต่อกันที่คนสุดท้ายค่ะ กลายเป็นคุณแม่ลูกสามแบบเต็มตัวแล้วนะคะสำหรับชมพู่อารยา ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่ารูปร่างหลังคลอดลูกของเจ้าตัวที่กลับมาสวยเป๊ะปังเวอร์ สามารถกลับมาได้ภายในระยะเวลาเกือบสองสัปดาห์เท่านั้น ซึ่งเธอก็ไม่เคยลืมวินัยการออกกำลังกายเลย จะเห็นว่าเธอฟิตหนักขนาดนี้ แน่นอนค่ะว่าหุ่นของเธอยอม firm จนน่าอิจฉาแต่ใช่ว่าสาวชมพู่จะมีแต่หน้าท้องสวยๆเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวไหล่ก้นหรือว่าขาก็กระชับไม่แพ้กันเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกคนดังหนึ่งนะคะ ที่ไม่เคยนอนว่างเหงาๆเลยในแต่ละวัน เพราะกิจกรรมของเธอนั้นแน่นตลอดวันจริงๆ ซึ่งถึงแม้จะมีลูกถึงสามคนแล้วแต่สวยแซ่บขนาดนี้ใครเห็นก็ต้องใจละลายกันไปเลยล่ะค่ะ ท่านผู้ชมที่เห็นหุ่นเพรียวๆของสาวๆแล้ว ใครที่เกิดแรงบันดาลใจ อยากออกกำลังกายแล้วก็ช่วงนี้เลยค่ะ ออกกำลังกายที่บ้านกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมควบคุมอาหารพักผ่อนให้เพียงพอและก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ